แป๊บนึงแป๊บนึง
แตกหนึ่ง แตกหนึ่ง คราวนี้กี่โมงก็ตะแม็กหนึ่งสองสาม แตก แตกหมดยังไอ้เพชร เพชรแตกหนึ่งในตำรวจแตกหนึ่งเพชร ดูไว้ดูไว้ แตก แตกยัง ไอ้สัตว์ แตกไอ้ควายสัตว์กูงงเลยพี่เหรอ ว่าเขาแตกหนึ่ง เอออยู่แพ้ขาวเอาแม่งเลย แพ้เขาแตกแพ้เขาแตกแพ้เขาแตก ก็แพ้เขาแตกแล้ว มาเขาได้สองแตก เอาเลย อันนี้แตกอันนี้แตก ไอ้ไม้ตายไอ้ไม้ตาย สัตว์เจอกูไอ้เหี้ยกูยิงตั้งนาน เฮ้ยอีเหี้ยหนึ่งไอ้สัตว์ ปอมิลิแตกปอมิลิแตกหนึ่งซ้ำ แตกป่ะ แตกแตกลบยี่ พระดามแตกพี่ แตกว่าเพื่อน แตกตรงไหน ลบร้อยยี่ห้าไอ้สัตว์ ตัดเข้าห้องน้ำแล้ว ห้องน้ำแตกหนึ่งบอกยี่ ทำแยกมาตัว แตกแตกบอกยี่ แตกแตกบอกยี่ แตกแตกบอกยี่แล้วมั้ง แตกกันหนมบ้านสามร้อยยี่สิบห้า เฮ้ยสลบเข้า สลบสลบ สลบแตกบวกสิบ มันโหลดแมปอะมันโหลดแล้วมันหานะ ไอ้เหี้ยโดนลูด ไอ้ควายโง่ลูดกูไม่ตัด แตกแตก สิ่งแตกก่อน
นี่เหรอ
ตำรวจแตกตำรวจแตก ถังขยะแตก แตกแตกลบสี่ แตกส้มแตก ตัวเล็กแตกลบสี่ ตำรวจตายหนึ่ง ตายหนึ่งแตกแตก แตกแตกลบสี่ แตกหนึ่งแตกหนึ่งมากระแตกหนึ่ง แตกหนึ่งแตกหนึ่ง แตกแตก แตกแตกตัวฟ้าแตกตัวฟ้าแตก สวยพี่เหลืออีกตัว เฮ้ยแดงหนึ่งมาตัวไอ้มิวยิงมิวหลัง แหวกูยิงเองไอ้สัตว์
วิ่งมาแล้วน่ะวิ่งมาแล้วน่ะจะยิงใครอ่ะ
แตก เก็บของ ตายแตกลบยี่ แตก แตก ไหนวะพี่ พี่วิ่งมาดิ มิลิเทอรี่แตกลบยี่สิบ แตก แตกแล้วไอ้เหี้ย แตก บ้านแตกหนึ่งในบ้านแตกหนึ่ง
ปุ่มเนี้ย
แตกแตกแตกว่ะพี่
เออนี่ไงนี่ไง